จะมีผู้ชายจะดู ได้ยินว่า83พี่น้อง ได้ยินว่า83
ได้ยินว่า83นะครับผม
ในขันนั้นมีเลขนั่นน่ะ
ได้ยินเมื่อกี้เป็น83นะครับ
เอา
เด้อพุทธกังคือแม่น้ำตั้งหลายคือแม่น้ำตั้งหาอมชุ่มชื้นชุ่มชื้นชุ่มชื้นผู้ขาที่ลบคนเป็นบาปคนง่วงนอนคนสูบคนใจคนตกคนถือคนร้อนผู้ขาที่คนเอาคุณศีลคุณธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูคุณหมอคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางจงนำรักสมรักษาให้ลูกศิษย์ลูกจ้างลูกหมามนุษย์เนื้อหนังตาเนื้ออยู่นี่ให้ถึกนะบ้านใหญ่ให้มีโชคมีชัยปรารถนาสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ
สาธุ นี่กับกู นี่กับกูเบิ่งเอาอันนี้โทรศัพท์ไปนี่
ปูเห็นตัวใดก็ค่ะ
โทรศัพท์
เลขล่า83บ่ปู
83
83
83นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
83 83
ล่าตาเดียว83เด้อพี่น้อง
กะลาตาเดียวเห็นตัวเลขแล้วพี่น้องเพิ่นบอกว่า83นะคะท่านผู้ชม
หักเลย3
983 983
แม่เห็นตัวใดครับเห็นตัวใด
83
83
เออ983
983ลงไป
ตัวเก้า
เออตัวเก้า
เด้อพี่น้อง983ค่ะ
ไปส่งดีกัน
อาบน้ำมัน
โอ้สร้างมาเขียนงามครับ ขอโชคดี
อุ้ยอันนี้งาม983
เป็น8
ใช้แม่ของแม่คือสวยแต่เบิ่งกระดูโอ้
ตัวน้อยๆหันตัวนั้นเลย
แม่นบ่
983อันนั้นมันบ่แม่นอันนั้น
ตัวนี้เห็นบ่
น้ำเบิดพวกเบิด
เพิ่นบ่ได้
ซอยกันดึงตั้งแต่เลข9เลข8เป็นตัวเดียวกันครับพิจารณานี้ครับ เอาไปอาบ
ของปู่ สายเขมรนะครับ
ปูกระล่า ใช่กระล่า
ผู้กะล่าได้ตัวใด
ปูเห็นตัวใดครับ83พูดตรงกันกับขันน้ำมนต์พอดีนะครับเนาะ
ปูกะล่า ปูกะล่า อันนี้ผู้เพิ่น
โอ้ยกับผู้อันนี้ผู้ของใช้เขา
บ่า
ฟ้า83ชัดเจนค่ะท่านผู้ชมนะคะ
683อาจจะเป็น983นะครับ
สรุปตัวเลขนะคะก็จะเป็น 983 นะคะ
ตลาดตาเดียวนะครับปูเพิ่นจะเป็น
ตัวเลขตัวเดิมนะคะ
83 นะครับ
เดี๋ยวโมแม่ไปเอา ผู้ให้แม่ได้จ้ะ รับไป
หมดแล้วครับ
แม่แม่ทายแป๊บหนึ่งจ้ะ ทายก่อนนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะท่านผู้ชม
แต่มาฟังจากปากปูนะครับตัวปูเป็นเห็น83นะครับ อยู่ ในกะลาตาเดียวนะครับ
เลขในกะลาตาเดียวพี่น้องปูเพิ่นบอกว่า 983 นะคะแล้วก็ญาติโยมที่มาเพิ่นก็ว่าเห็นตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ ตัวเดียวกันค่ะ ย้ำตัวเลขเป็นตัวนี้เลยนะคะ งามงาม สวยงามสวยงาม ชัดๆกันไปเลยค่ะ ตัวเลขก็คือได้ 983 983 นะคะปู่สายเขมรนะคะทำพิธีขอตัวเลขจากกะลาตาเดียวนะคะ ย้ำตัวเลข 983 983 ค่ะ
ครับโอ้บ่ ได้มาจากหั่นน่ะเพราะตัวนี้มันสวดสองเที่ยเลย
ครับ
เออ วันก่อนนี่ก็ไปสวดให้เพื่อนน่ะไปสวดแล้ววันนี้ก็เป็นเจ็ดสองขึ้นบ่เต็มแล้วเนาะขึ้นบ่เต็มแต่ก็มาคือเก่าน่ะ
ได้โชคบ่ครับงวดที่ผ่านมากะลาตาเดียว
สวดได้ยังก็ได้409บ่
409
ถ้าลูกปิงปองก็ได้94
ครับ
194
ครับก็ถือว่ามีโชคเนาะปูเนาะ ครับ
แต่ตัวเลขฟันบ่แล้วมันเข้าครับ
ปูฝันมาจากไหนปู
หมดก่อนหมดก่อน
ครับ
หมดก่อนที่มาบอกช่องมุ่นตะการแน่ไปเนี่ยเพิ่นเขียนหาชี้ซ้ำกันทั้งสองเที่ยว
เพิ่นเขียนเป็นโตให้ได้บ่ครับ
หืม
ให้ฝันมันเขียนเป็นโตให้เลยบ่ครับ
อย่าไปเบ้าหลายเดี๋ยวมันเหงาเป็นตัวบ่เป็นตัวบ่เอาได้ก็เอาไปจังซั่นล่ะ
ครับ
ก่อน
ส่วนที่ผ่านมานะครับ
459ตัดออกมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดนี้พระอาจารย์ประกันนิมิตฝันแล้ว
ครับ
วันเนี่ยวัน
ค่ะ
มาฟังความฝันกับปูน้ำกันนะครับ เดี๋ยวปูมันจะเล่าความฝันน้ำกันนะครับ เพื่อโชคดีนะครับในบนรางยังงวดที่ผ่านมานะครับ5494นะครับ
สำหรับ FC ของมาใหม่เนาะค่ะที่บ่ทันได้ยิน นิมิตฝันของพระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ พระอาจารย์นิมิตตองวด นิมิตว่าจังไดก็จ้า
นิมิตบอก <coughs> นิมิตบอกขอเลขเพิ่นฮะขอแนวทางน่ะขอเลขขอดอกไม้สวรรค์เพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่างวดนี้ถืออีกเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ถืออีกเพิ่นเว้าอยู่3เทื่องวดนี้ถืออีก
เพิ่นมาห้องบอก
เพิ่นมาฮ้องบอก
วันนี้ถืออีกติค่ะ
เพิ่นว่าคันถือ คันบอกเพิ่นออกตัวใดเพิ่นก็ว่า983นั่นล่ะครับ จำกันก็บ่เปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
เลขก็ตัวเก่าเลขก็เอาเลขตามนิมิตฝันเฮาน่ะ เอาเลขนิมิตฝันเฮายังยืนอยู่ตัวเก่า
ค่ะ
983ก็ตัดเลนเอา มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่าน983 8393 8393แต่ว่า21ออกไปเลยเนาะ
สอง
10 12บ่ออกว่าซั่นออก21ไปเนาะออก
โอ้ตรงๆเนาะ
ประเทศนอกเลย
ออกตรง
ตอน54นั่นก็ออกตรงๆออก45บ่ค่ะ
มันออก45ว่าแม่นบ่ 45ไทยออก54บ่ แม่นบ่
อืมค่ะ
ไปประเทศนอกก่อนแล้ว21ก็อย่าลืมมือเอามันหั่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอก
มันไป
ปูว่า12บ่ออกเลยค่ะ
มันออก21มันก็ออกแล้วเด้ มันสิออกอยู่คือเก่ามันน่ะ รัฐบาลไทยเด้อไปอุดหนุนรัฐบาล อั้นก็ซื้อ
อืม
บ่ขายก็ซื้อ
ค่ะ
ซื้อคุ้มซื้อเอา
ตัวใดล่ะค่ะปู่
983มันน่ะ
อันก็ซื้อว่าติปูว่า
983 อันกระซื้อ
อันนั้นก็ซื้อเครื่องเดียวก็ซื้อ บ่ขายก็คุ้มซื้อ <laughs>
แต่มีตัวหนึ่งมานะคะมา ได้มาจังใดจ้ะ
ตัวนี้มาแปลกๆ ไปเอามื้อเช้านี่ตอนเพิ่นเอาหัวหมูมาเลี้ยง เพิ่นว่ามันชิงกันมาว่า เพิ่นว่ามันชิงกันมาอยู่ เพิ่นว่า08กับ09ชิงกันมาเพิ่นว่า เรียกล่างว่าซั่นเพิ่นว่า0กับ8ชิงกันมา0กับ9 08 09ชิงกันมา
เพิ่นว่า 0
ก็ แม่น
08 09
บัดนี้ มาหยุดก็คือเอา09มักส่วนตัวนี่ก็09 21คือเก่าข้างล่างเด้อ ข้างบนนั่น93 83 893 839อยู่นั่นละ
ค่ะ
93บ่ต้องกลับเด้อ
โอ้
83บ่ต้องกลับ09บ่ต้องกลับ21บ่ต้องกลับตรงๆเด้อ ภายใน6ประตูหมุนเอาโลดเลข3ตัว893หมุนเอา อันนี้สำหรับผู้งบน้อย คันกลับไป 10 บาท 20 บาทก็ดีนะ รัฐบาลไทยมันบ่ให้กลับไปรัฐบาลไทยนะ เพิ่นซอยเฮา เฮาก็สิได้ล่ะไป คันรัฐบาลไทยซอยเฮาก็สิได้ล่ะ คันเพิ่นบ่ซอยเฮา เฮาก็บ่ได้ล่ะ วันนี้เพิ่นก็ให้เฮาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ถ่ายรูปไปเพิ่นเบิ่งนำ สลอกศาลา กุตอกกุฏิก็ถ่ายไปเบิ่งนำ
ครับ
คันบ่ออกตัวอยู่นี่ออกตัวใหม่นี่โยม คันบ่ออก 983 ออกตัวใหม่ทันทีโลด ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อแล้วถืกโลด
สาธุ โยมเด้อ นะครับ
สาธุ สาธุ
นะ
08 09 แข่งกันมาเหรอครับปู่
เออ 08 09 แข่งกันมา
แล้วไม่มี 08 ด้วยเหรอครับปู่
ใส่ 08 นำปะจ้ะ
บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่
สำหรับกะลาตาเดียว
กะลาตาเดียวได้ 83 ตัวเดียว กะลาตาเดียว 83 83 83
โคโล 83 ตัวเดียว โอ้ ตรงอายุเบิกทรัพย์พอดีเลย
เบิกทรัพย์
38
ที่บ้าน 83
ต้องว่าตรงอายุ
ว่าตรงอายุก็ว่า 83 เลยเนาะ ว่าต้อง 80 นี่ไงจะได้ไปกินยาอยู่วัฒนะ มันคือตึงอยู่เลย
แต่ว่า
ตึงอยู่ปู่ว่า จะอายุเฒ่าเลย
แต่ว่าล่างนี่ 21 คือเก่า บ่ต้องกลับ
21 กับ 09
เอามาอีหลีถวายปู่ 10,000 เลย 21 นี่ เจ๋งๆ ได้เนาะปู่
สาธุนะครับ
21 09 ข้างล่าง ข้างบนซื้อ 93 83
ซื้อแต่ 21 ไหมปู่
09 กับ 08 แข่งกันมานะครับ
จะว่ามัก 09
กันออก 09 เบิกทรัพย์ก็ถือพี่น้อง
ออก 21
ใช่ ถึงจะได้ถวาย เพราะซื้อมาไว้หมดงบแล้ว
กะลาตาเดียวคือ 83
ขอตาม
เห็นแค่สองตัวเหรอครับปู่ กะลาตาเดียวครับ
ได้สองตัว กะลาตาเดียวสองตัว
โดยส่วนตัวของปู่ ปู่มักตัวใดที่สุดครับ สองตัวนี้
83
83 ตัวเดียว
บ่ต้องกลับพวก
ครับ
คันสำหรับผู้ใด ผู้มัก 93 ก็ซื้อไว้ ก็มักคือกัน เพราะมันอยู่ในหั่น
จะวงกลมให้เพิ่นนะครับเนาะ โตที่ปู่เพิ่นชื่นชอบนะครับ 83 นะครับ
ถ้าออก 21 นี้ได้มาทำผ้าป่านะเรา
มาเลย
และ 21 ก็ห้ามลืมบ่ครับปู่
บ่ให้ลืม บ่ให้ลืม ครับ 21 เพราะว่า 21 มันมาจาก มันมาพร้อมกันกับ 983
เพิ่นมากระซิบบอกบ่ครับ เพิ่นมากระซิบบอกบ่ครับ
บ่กระซิบแล้วฮ้องใส่คักจนตื่น
โอ้ ฮ้องเลยบ่ครับ
เพิ่นฮ้องใส่ บ่แม่นกระซิบนี่สิบ่มาว่า คือเป็ดเกียดเป็นกาบเนี่ย ช่วงนี้มันคนผงเพลง เพิ่นก็ไม่ฮ้องใส่ด้วย เพิ่นก็ฮู้จักว่าปู่ก็หูตึงคือกันเนาะ ต่างคนต่างหูหนวกใส่กันนะ ก็ฮ้องใส่กันด้วย
ยังชัดเจนนะครับปู่
แม่น เว้าค่อยแล้ว เว้าค่อยแล้วก็สิบ่ได้ยิน เว้าแฮงแล้วบัดว่าฮ้องใส่จังซี้นะ
ครับ
เพิ่นฮ้องตัวใดก็ปู่
เก้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม